สวัสดีค่ะ KruJaa Channel ตอนนี้เราอยู่กันที่คาเฟ่ศักติค่ะ ศักติ คาเฟ่เป็นคาเฟ่สไตล์ตุรกีค่ะ ทั้งพรมทั้งผ้าม่านทั้งโคมไฟทุกอย่างเป็นตุรกีหมดเลยค่ะ เข้าไปดูบรรยากาศข้างในกันค่ะ ที่นี่มีชุดให้เช่าด้วยนะคะ
สองท่านขอรบกวนเป็นโซนตรงกลางนะครับลูกค้า
ค่ะ นี่ถึงแล้วสองท่าน
ด้านหน้าก็ได้นะคะ
อ๋อ ตรงนี้ไม่ตรงนี้ไว้ถ่ายรูปเหรอ
ตรงนี้ค่ะได้
อ๋อ แล้วก็โซฟาใช่ไหมอ๋อ ตรงไหนมุมสวยอุ๊ยเลือกชุดได้เลยไหม อ๋อ ตรงนี้มืดเอาสว่างสว่าง แกงมัสมั่น
ใช่ค่ะจะมีแกงมัสมั่นแกงเขียวหวานแล้วก็เป็นแกงกะหรี่ไก่แกงกะหรี่หมูค่ะ
มัสมั่น แกงมัสมั่น อ๋อ มัสมั่นไก่ค่ะ ยุนแป้งยูนาน แป้งนาน
ค่ะอยู่นาน
แล้วเครื่องดื่ม อ๋อ ขนม เครื่องดื่มอะไรแนะนำตัวนี้เหรอ เครื่องดื่ม
ค่ะ
อันนี้
โปเตโต้นะคะ
อันนี้นะ เอาตัวนี้ค่ะ
ค่ะเป็นบาบิโลนนะคะ
ค่ะ อันนี้เราก็แปลงโฉมเป็นสาวตุรกีเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้เราสั่งอะไรนะ มัสมั่นไก่ แล้วก็แป้งนาน มาชิมกันเลยค่ะ แกงมัสมั่นไก่ อร่อย แกงมัสมั่นไก่ ไก่เป็นน่องเลย ชิ้นใหญ่ๆ โตๆ กินคู่กับแป้งนาน หอม อร่อย ขนมตุรกี อร่อย เต็มโต๊ะ ชิมบะหมี่เลย เป็นวัฟเฟิล อร่อย อร่อย เป็น จินนี่กับอาลาดินวิเศษ
On est tous un, ouais, on est tous un, un, on est tous un, ouais, on est tous un, un.
لحيين لحيين لحيين.
On est tous un, ouais, on est tous un, un, on est tous un, ouais, on est tous un, un.
ตรงนี้เป็นมุมถ่ายรูปที่สวยมากๆเลยค่ะ ใครมาถ่ายก็สวยค่ะ พร้อมถ่ายด้วยกับชุดอินเดียแบบนี้ยิ่งสวยใหญ่เลยค่ะ จัดเต็ม prop แน่น accessory แน่นมากๆเลยค่ะ เยี่ยม สวย วันนี้มาชิมอาหารที่คาเฟ่ศักติ คาเฟ่ที่นี่กระแสแรงมากๆเลยค่ะ ตอนนี้ทุกคนมาเที่ยวที่นี่มาถ่ายรูปที่นี่ค่ะ ถ่ายรูปสวยทุกมุมทุกปังทุกรูปค่ะ
Maintenant on saute. Maintenant on saute. Maintenant on saute.
ที่นี่ถ่ายรูปสวยมากๆเลยค่ะ ถ้าเราใส่ชุดบริการฟรีค่ะ แล้วถ่ายรูปออกมาสวยมากๆเลยค่ะ เลิศมาก
Maintenant on saute.
On est tous un, ouais, on est tous un, un, on est tous un, ouais, on est tous un, un.
วันนี้เรามาแปลงร่างเป็นสาวตุรกีค่ะ หรือสาวอินเดียที่คาเฟ่ศักติคาเฟ่ค่ะ มีชุดบริการให้เช่าฟรีด้วยค่ะ เพียงแค่เช็คอินที่นี่นะคะ อาหารเครื่องดื่มอร่อยมากๆเลยค่ะ ขนมหวานและน้ำชาทับทิม แล้วก็ไอศครีมขนมวัฟเฟิลอร่อยมาก อยากแนะนำให้ทุกคนมาเที่ยวที่นี่นะคะ ถ่ายรูปสวยมากๆเลยค่ะ คลิปหน้าKruJaaไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมติดตามชมกันนะคะ คลิปนี้บ๊ายบายค่ะ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ โปรดกดไลค์และกด Subscribe ด้วยค่ะ ฉันรักคุณที่ดูจนจบ ขอบคุณค่ะ